ชัดไหมเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับผลสรุปนะคะ หวยไทยก็ออกมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดก็ขอยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังกันเนาะ ดีใจด้วยนะคะ เรียงมาแล้วค่ะ โอ้ยตามตั้งนาน เรียงมาแล้วค่ะ ในที่สุดเรียงก็มานะคะ โอ้ยหวยแม่ศูนย์เก้าหนึ่ง ป้าติโถ สุดยอดนะคะ เก้าศูนย์ติดสามงวดเลยค่ะ เหลือ เก้าศูนย์อะไรที่ยังไม่ออกนะคะ โอ้ หนึ่งเก้ามาแรงค่ะ หนึ่งหนึ่งนี่มาแรงจริงๆค่ะ โอ้ย เลขอันตรายของปีนี้เลยค่ะ ศูนย์หนึ่งเก้าหกเจ็ดนะคะ ทุกคนจำไว้นะ ศูนย์หนึ่งเก้าหกเจ็ด ปีนี้มาแรงมากค่ะ นี่เห็นบอหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้า ค่อยว่าแล้วมันตรงมาเลี่ยง มันศูนย์มาหลายงวดแล้วนะคะ นี่เห็นบอนี่ คัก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  บนดับสองนะคะ บนดับสองก็ดับอยู่นะคะ มีดับล่างไม่อยู่นะคะ มาหกห้าตรงๆเลย โอ้ยเนาะ ข่อยบ่ถือดอกค่ะข้างล่าง ยังมาเว้าน้ำข่อยค่ะ ข้างล่างข่อยตายดับแนวค่ะ หกนะคะ ล่างดับไม่อยู่นะคะ สูตรนี้ก็คงต้อง เอาไม่ได้แล้วค่ะ สูตรดับล่างนะคะ แอดว่า สองงวดติดนี่ไม่ใช่เรื่องแล้วค่ะ ดูสิ งวดนี้ดับเจ็ดก็มาเจ็ดหนึ่ง งวดนี้ดับหกก็มาหกห้า แต่ว่าถือว่าเป็นเลขอันตรายนะคะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้า เป็นเลขที่แอดกลัวนะคะ กลัวดับไม่อยู่ค่ะ ก็ดับล่างไม่อยู่จริงๆค่ะ แต่แอดไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่า แอด ดับซ้ายแข็งนู่นค่ะ ที่แอดซีเรียสนะคะ เพราะว่าแอดก็มีเจ็ดอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ ไม่ได้ทุ่มนะคะ เพราะว่าดับเจ็ดบนล่างเลยนะคะ ดับสายแข็งเอาอยู่อ่ะ อุ้ยดีใจค่ะ โอ้ยคักได้ข่อยบ่เปลืองเงิน โอ้ยไม่งั้นใส่บักคักแล้วค่ะเจ็ดนี่ โอ้ยเจ็ดถือว่าเป็นเลขที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นเลขที่มาแรงนะสำหรับแอดเจ็ดกับหนึ่งนี่ศูนย์เก้าเจ็ดเกือบบอกตัวเดิมนะคะเจ็ดกับหนึ่งโบราณท่านบอกว่าตัวเดียวกันเนาะ เฮ้ยคัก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  โอ้ยลุ้นลุ้นดับยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกค่ะ เพราะว่าถ้าดับอยู่แอดก็รอดนะคะ แต่ถ้าดับไม่อยู่นี่ตายค่ะ เพราะมีเจ็ดอยู่ นิดเดียวแล้วก็ใส่แค่นิดเดียวเองนะคะ โอ้ย รอดชีวิตข่อยรอด ข่อยดีใจค่ะพี่น้อง ให้ข่อยเว้าเนี่ยข่อยถือหัวข่อยดีใจข่อยสั่นนะคะ แต่ล่างไม่ถูกนะคะ ล่างแอดไม่ถูกใครถูกก็ดีใจด้วยนะคะแอดแอดแอดซื้อบ่ได้ดอกหกห้าตั้งแต่เลขบึ้งเลยเด้อค่ะ บึ้งงวดก่อนให้อะไรนะสี่ห้าหกบ่ ให้เรียงนั่นแหละค่ะห้าห้าสี่หกอะไรแต่ว่าส่วนตัวแอดชอบเลขเรียงอยู่แล้วนะคะใครที่เป็นสมาชิกก็พอจะรู้นะคะโอ้ยวิ่งศูนย์คักคักวิ่งศูนย์บนโอ้พี่น้องถ้าศูนย์ออกล่างข่อยบ่ถือด้วยนี่ อุ้ยเพิ่นเอาความมั่นใจแต่ใส่แล้วมาเพิ่นใส่วิ่งศูนย์บนคักค่ะ ว้ายอีกสุด เอฟ ซี มันใส่ข่อยเด้อข่อยถือข่อยดีใจ โอ้ยมือสั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ถือกระจักสิว่าแนวใดดอกโอ้ยงวดนี้เล่นหลายครับ โอ้ยตำรวจสิมาจับข่อยบ่อย่ามาจับข่อยเด้อ โอ้เจ็ดงวดติดนะคะเจ็ดงวดติดนะคะถือว่าไม่ได้มาหลักหลักหน่วยหลักสิบนะคะแต่ว่ามาหลักร้อยนะคะอันนี้เป็นเลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะวิ่งเม็ดเดียวแอดบ่หูแล้วไผเสียวไปเห็ดจังไดหูตัวแอดได้วิ่งค่ะ แล้วก็เป็นวิ่งบนด้วยนะคะเธอเอาความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้นะคะเธอไปวิ่งบนนะคะ อาจจะแปดเก้าศูนย์เนาะ โอ้ใครได้เลขวิ่งนะคะดีใจด้วยนะคะศูนย์เม็ดเดียวเลยอุ้ยค่ะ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  ให้เก้าก็ได้ให้หนึ่งก็ยังได้อีกนะคะงวดนี้ ดีนะไม่ให้เจ็ดไปนะคะ เลขเม็ดเดียวก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ไวเลยนะคะเลขดับเลขวิ่งเม็ดเดียวให้ทุกคนเอาไปพิจารณาดูนะคะวิ่งเม็ดเดียวก็คือวิ่งจริงๆนะคะทุกคนโอ้ยซ่องสิบล้านก็สู้ข่อยบ่ได้ดอกเจ็ดงวดติดนี่ เอสเอาความมั่นใจมาจากไหนวิ่งบนด้วย อุ้ยถ้ามาล่างตายค่ะถ้าศูนย์มาล่างแอดตายค่ะเพราะว่าแอดไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่งศูนย์ล่างนะคะแอดวิ่งศูนย์บนค่ะ เอาตารางนะคะตารางได้หกห้านะคะตารางได้หกห้าตารางไม่เข้าบนนะคะมีแต่ศูนย์เก้าเจ็ดโอ้ยหวยถือว่านี่ตัวที่แอดวงให้นะคะแปดเก้าหนึ่งนี่แปดเก้าหนึ่งอะไรบ้างนี่ศูนย์แปดเก้าโอ้ยหวยก็ถือว่ามาเลขสูงนะคะนี่ห้าหกเก้านะคะห้าเก้าห้าหกหกหนึ่งเก้าหนึ่งนี่หวยถือว่า โอ้ หวยถือว่ามามาทำนองพวกนี้อยู่นะคะเป็นเลขเลี้ยงเลขอะไรอย่างนี้นะคะนี่มีแต่ห้าหกหก โอ้ เนาะ เราก็จับในตารางตารางไม่เข้าสามตัวนะคะแอดว่าแล้วแอดมักมองนี้มันมาอีหลีพี่น้อง ก็เป็นแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะแอดก็ให้ก็มีเข้ามีหลุดนะคะเอาไปพิจารณากันดูเนาะ แอดก็มาสรุปให้ดูค่ะเผื่องวดหน้าทุกคนจะได้ตามถูกนะคะ ก็จะได้ลงให้ไวๆหน่อยนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์หนึ่งมาสองงวดติดเห็นไหมคะ เก้าศูนย์หนึ่งมาสองงวดติด ติดเรียงไว้ทุกคนงวดหน้าก็ติดเรียงไว้โอ้ข่อยจอบคักเรียงก็เบิ่นนี่ เสียดายบ่มาเบิ่นวะนี่เก้าศูนย์เห็นไหมแต้มสิบนะคะนี่เลขแต้มสิบมานะคะเห็นไหมเก้าศูนย์นี่ถือว่าเป็นเลขแต้มสิบเลยนะคะเห็นไหมมาเบิ้ลมาศูนย์มาเลขแต้มสิบเหลือเลขพี่น้องค่ะงวดหน้านี่ระวังเลขพี่น้องไว้เลยนะคะเลขพี่น้อง เรียงใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะคะเลขพี่น้องโอ้ข่อยว่าจังได้กับเลขพี่น้องงวดนะเอ้านี่มันก็เลขพี่น้องตัวเนาะห้าหกนี่ โอ้นี่เลขพี่น้องเลขแต้มสิบมาหมดเลยนะคะถือว่าเลขพี่น้องเลขแต้มสิบเพราะว่าศูนย์มันมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะแล้วมันเป็นเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ดถือว่าเป็นเลขที่ จักจะว่ายังไงอะภาษาแอดแอดก็ไม่เข้าใจค่ะแต่ถ้ามาตระกูลนี้ถือว่าเป็นเลขสูงนะสำหรับแอด เป็นเลขเรียงเลขสูงนะคะนี่ศูนย์เก้าหนึ่งให้มาสองงวดติดนะคะงวดนี้ให้ไปแปดเก้าศูนย์เนาะแปดไม่มานะคะมาแค่เก้าศูนย์แล้วก็มาบนตามสถิติแล้วก็คือ ไม่เคยทิ้งบนเลยนะคะนางก็มาบนจริงๆค่ะอาจจะเพราะสูตรนี้ก็ได้นะคะแอดเลยวิ่งศูนย์บนอย่างเดียวนะคะนี่เพราะว่าศูนย์เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดบนนะคะยังไม่เคยหลุดบนเลยค่ะ แต่ล่างหลุดแค่งวดนี้ที่แอดย้อนดูคลิปได้นะคะย้อนดูคลิปได้เพราะว่าแอดก็ลงให้แล้วเนาะ ลงให้ตั้งแต่ไหนเราก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่ามีหลายหวยนะคะหวยไทยก็อาจจะโดนทับถมไปนะคะ เดินดีห้างวดติดนะคะสูตรนี้นะคะร้อยใส่ผู้เดียวว่าสัน เอฟ ซี ว่าห่วย เอ้าใครหมานดีใจด้วยนะคะเอามาดูสูตรนี้นะคะสูตรตารางเด่นเลขเด่นหวยไทยเราก็เข้าบนจริงๆนะคะนี่ใครชอบหนึ่งแอดว่าแล้วในตารางเล่นทั้งวันแล้วก็ตารางหวยฮานอยนะคะเด่นเก้าหนึ่งเลยค่ะเด่นเก้าหนึ่งนะคะ ตารางฮานอยที่จริงแอดจะเอาหนึ่งเก้าขึ้นนะคะแต่แอดเลือกสองศูนย์นะคะไม่รู้วันนี้จะอะไรมาเนาะ ก็สรุปไปด้วยโม้ไปด้วยแล้วค่ะคอยถือหวยคอยดีใจคอยโม้แน่ นี่นะคะก็เข้าบนจริงๆนะคะใครชอบหนึ่งก็ไปเก้าหนึ่งก็มีเนาะนี่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์โอ้ยนี่หนึ่งเก้าศูนย์นะคะอันนี้มีแค่ห้าหกนะห้าเก้านะคะไม่มีห้าหกนะคะแอดไม่มีห้าหกเพราะว่าเด่นแอดมาแปดเก้าศูนย์นะคะถ้าแปดเก้าศูนย์ไม่หลุดยังไงก็ออกได้แค่นี้นะคะเพราะว่าแอดก็บอกแล้วเนาะ ต่อไปเอียงเลยบัดนี้ อ๋ออันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้าย โอ้ยทุกคน นี่ อันนี้ให้ในนี้ไม่มีศูนย์หนึ่งเก้านะคะ ให้ในนี้ไม่มีศูนย์หนึ่งเก้าทุกคนบอกเจ้าคือสิถือกว่าสันเจ้าบ่มีนี่นี่โอ้ข่อยทรงซีบินผุนพี่น้องอย่าตื่นเต้นก็ข่อยเถอะ ถือกับพ่อใดค่ะปะทู่ค่ะแอดเล่นเยอะค่ะหลายตัวค่ะ ทุกคนตามไม่ไหวหรอกโดยเฉพาะสามตัวนะคะ เลขเรียงเลขเบิ้ลเป็นเลขที่แอดติดไว้ตลอดนะคะเรียงเบิ้ลจะติดไว้ทุกหวยชอบค่ะ ส่วนตัวชอบเรียงชอบเบิ้ลนะคะเล่นง่ายดี หวยสายเลี่ยงสายเบิ้ล แต่ตองนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะตองมันมายากนะคะแอดไม่ค่อยได้จิ้มตองไว้นะคะนอกจากจะฟุกเนาะเบิ้งเลขแอดดับมืดเลยค่ะไม่มาเลยค่ะเลขส่วนตัวไม่มาเลยนะคะ เนาะ อีพวกนี้นี่เป็นเลขที่ชอบมากนะคะเป็นเลขที่ชอบมาก หวยแอดก็ตระกูลสูงหมดเลยได้นี่นี่โอ้ไก่เคียง เอามาดูกันนะคะแอดให้หวยไทยศูนย์เก้านะคะเข้าบนหมดเลยนะคะศูนย์เก้าหนึ่งเนาะศูนย์เก้าหนึ่งหกห้าโอ้ไม่มีตัวเจาะหกห้าไม่มีตัวเจาะเก้าห้านะคะ คาดแต่มักสามอยู่หันละแอด มองข้ามห้าไปเลยนะคะนี่โอ้ใครได้หกห้าเลยนะคะ ใครได้หกห้าดีใจด้วยนะคะหกห้าเก้าห้าโอ้น่าจะถูกบนล่างเนาะตัวเจาะให้ทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเด่นมาเลยนะคะศูนย์เก้าโอ้ดีใจค่ะ ก็หวยเข้าทั้งหวยออมสินแล้วก็หวยไทยนะคะดับเอาอยู่ค่ะดับถือว่าเอาอยู่หมดนะคะ ดับถือว่าเอาอยู่หมดเลยนะคะสำหรับทั้งออมสินแล้วก็ไทยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะงวดหน้าก็เจอกันใหม่จะรีบลงเลขดับเลขตารางอะไรก็ว่าไปนะคะถ้าแอดขยันก็จะรีบลงข้อมูลให้นะคะทุกคน ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงแนวทางทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะแอดให้เป็นเพียงแนวทางค่ะก็มีแม่นมีไม่แม่นมีเข้ามีหลุดตัวเจ้าของเองก็เล่นหลายค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้มาในเฮงให้ปังอย่างนี้ตลอดนะคะขอให้เลขดับเอาอยู่ตลอดนะคะใครที่ติดตามเลขดับแอดนะคะก็เดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะ ส่วนตัวก็ใช้ค่ะส่วนตัวก็ใช้ถือว่าเป็นประโยชน์ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะคะดีใจด้วยกับคนที่หมานที่เฮงที่ปังสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ